TIG-250PE นะครับ ใช้แบบ Smart Mode ตัวนี้จะสามารถเชื่อมได้แบบ Smart ทั้ง AC และ DC ปรับแค่กระแสไฟหลักเท่านั้นนะครับ ค่าอื่นจะปรับค่าไม่ได้นะฮะ ปรับได้ 2T 4T แล้วก็ AC DC ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากครับ แล้วก็ลุยได้เลย ก็ควงไปเรื่อยๆครับ หรือจะใช้วิธีการแท็กก็ได้ครับสำหรับ AC Mode ทังสเตนที่ใช้เป็นขนาด 3.2 นะครับ สีเขียวนะครับ ไม่ต้องรับให้แหลมนะครับ สายที่ใช้เป็น WP 26F นะครับ รอยเชื่อมมาดูกัน ขาวๆแบบนี้เลยฮะ ง่ายมาก มือใหม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน